สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กับมา <laughs> มาเลยถ่ายคลิปหลายมือพี่น้องมาพอกันอีกแล้วมื้อนี้ส่วนพี่ม่อนมากินเป็นหมู่ตำสไบนางพี่น้องเพิ่นมากินพี่น้องแอลกะ นี่แหละ บ่ได้กินน้ำกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง
นี่ละยัง
<laughs>
สดน้ำกันค่อย
ส่วนมากินน้ำ
มาเด้อครับผม แซ่บๆเป็นห้องสองคน
ตำจวดจัดในต้องมามื้อนี้เราก็สิเผ็ดอีกเศร้าเป็นแผลในปากไว้เถอะหายดีไป
กำลังค่อยแน่ ฝนตกแห้งครับพี่น้องไหม
ยังมือแรง
เกือบบริหารท้องให้ ฝนแห้งครับ
เพิ่นเลิกงานฝนตกข้ามหัวพอดี
อืม
เฒ่าเอาถุงสตอมาอ่างเลย อยากโซ่ไหม
อืม
พี่น้องสตอเครื่องโล่ไหมเนี่ยก็ตำได้เลย กินแบบบัสซาใจไปเลยเรื่องเครื่องสตอ ทั้งสตอทั้งผักขา
ดูเดี๋ยวน้ำหอมๆนะ
ตายเนี่ยเจ้ามึงเนี่ย เป็นแม่ผ้าห่ม
คุมโป่ง
กุ้งโป่งเลย
อืม รสชาติดีเลย ดีนะดี <laughs> ดีแล้ว
กินตื่นเลยตอน
อืม หลายมือพี่น้อง
สองเพิ่นก็บ่ได้ลงหลายมือพี่น้องย่านกินแล้วมันบ่แซ่บเพิ่นก็เลยบ่กินให้เบิ่ง เป็นฮ้อนในปากนอนบ่พอมั้ง
เป็นปลาคาคือทอดแกงหน่อไม้ไหม อืม
กินผักคาแล้วมักติดฟัน แกงหน่อไม้บางบ้านเพิ่นก็ใส่อิหยังผักกะแยงบ่คะ
อืม หอมเนี่ยแต่ปลาคายัง
บางบ้านก็ใส่ผักกะแยงบางบ้านใส่ผักอีตู ใส่ผักขาก็ว่ากันไป
กินสตอไปได้หลายเตรียมตัวเจ้ามื้อแลง
<laughs> ตัวใส่กันเนอะ <laughs> ไปสิสรุปความไผ
อืม
ทางบ้านก็เฮ็ดกำลังออกนะพี่น้อง หน้าฝนเฮาก็ได้ ลูกชายก็เก็บเห็ดส่งมาให้อยู่
ส่วนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นไปตั้งแต่ตีใดวะ
สิหาตัวเพิ่นแอวอยากไปเก็บเห็ดอะไร อีพ่อกับอีแม่ใหญ่เพิ่นพาไปตั้งแต่ตี 5เป็นไดจื้อเลยบ่ไปอีกจักเทื่อบัดทีนี้ <laughs> เก็บเห็ด ได้พอ20ดอกบ่แม่ว่าแอวกลับบ้านโลดเป็นไดอยากมาเก็บดีหลายแม่ว่า
กำลัง5-6 ขวบพี่น้อง
ไว้กำลังอยากรู้
อยากรู้อยากเห็น
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ปล่อยมันเฮ็ดโลด
อืม
ลืมปิดบ่
อืม
ผักเบิดก่อนล่ะพี่น้อง ฝนตกอากาศดีดีช่วงนี้ 3-4 มื้อมานี่ ฝนตกทุกมื้อพี่น้องกรุงเทพ สามบ่มีหม่องเก็บเห็ดเลยเนาะ
อืม
แถวอายุนี่ไหม
ฝนตกแห้งๆคืออยู่บ้านลัดป่าแล้ว
กับปลาละอึง
อืมลัดป่ายามมื้อแลงก็ไปไต่กบ
จับอึง <laughs> อยากกินต้มอึ่งแม่ไข่ไหมพี่น้อง แต่ว่าต้องกินแบบอยู่บ้านเฮาเลยซื้อกินบ่แซ่บ กินอยู่บ้านเฮามันยังแซ่บ อึ่งแม่ไข่ 6 นาที กินเร็วเด้ <laughs> จักหิวจักหยัง จะต่ออ่อน กำลังแซ่บ
ตัดใจกันเลยจ้ะ
เอาไหม บ่ให้อิ่มบ่
บ่ทันคัก
<laughs> จุน้ำก็นัวอยู่ดอก พี่มนต์เพิ่นซื้อมาให้อยู่ตลาดเลิกงานเพิ่นก็เลยซื้อมาให้พี่น้อง อยากกินตำสไบนางหั่นเด้ ย่านพี่น้องเบื่ออาหารทะเลกินอาหารทะเลแล้วก็ได้ บ่ว่าจะพี่น้องแหละเจ้าของก็เบื่อ
มือยุ่มเลยเนาะ
เอาละ
ใส่กับน้ำปลาแดก
เศร้าแสบปากแล้วบ่
อืม
เป็นแน่แล้วติ น้ำไปขวัญนั่งพุ่นไปละ
อืม
เอารส
มันไหลมั่งดิ
มันเอียง เอาพี่น้อง ของมักเพิ่นก็สไบนางกินหลายก็บ่ดีหรอกพี่น้องยามันหลายเนาะ
นั่นสู่ตำใจไปเลย
แม่นบ่
อืมตำใจเขาเครื่องกว่า
กินหลายกินหยังก็บ่ดี
หัวน้ำยาเอียงกับมียาเบิดอืม
เนาะ อิหยังก็คือว่าแหละเนาะ อาหารการกินแต่ละอย่างมีเบิดเลยพี่น้อง คันบ่แม่นเราปลูกกินเอง เฮ็ดกินเองปลูกกินเองอยู่บ้านก็ไค ของซื้อของขายในตลาดมีเบิด
อีกบ่ เอาอีกบ่
แล้วแต่เจ้า ไปอิ่มล่ะ
เอาแบบจำนี้จ้ะ <laughs>
มันบ่เข้าเครื่องคือจั่งเราตำอะ แม่นจ้ะ
อืม
ลาพี่ลาน้องบัดนี้ครับ
ของช่องตัวล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้แอ๋วกับพี่ม่อนกะมากินตำสไบนางมื้อนี้มีหมู่กินกับไข่เนี่ยแซ่บอยู่อาหารของโปรดเพิ่นก็ได้ชวนเพิ่นมากินนำพี่น้องเทิงเพิ่นเลิกงานเร็วแน่ล่ะมื้อนี้ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องจ้าที่เขามาให้การติดตามรับชมเฮาสองคนนะจ๊ะ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสองคนในด้วยจ้ะพี่น้อง ไปสำหรับมื้อนี้เท่า
สำหรับมื้อนี้ให้เว้าตอนสุดท้ายบ่สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง